ราศีกัน
ราศีกันคือคนที่เกิดตั้งแต่ 17 กันยายนนะคะ จนถึง 17 ตุลาคมค่ะ
ไปดูความรักก่อนดีกว่าความรักเนาะข้างล่างก่อนเนาะความรักเปิดราศีกัน1ดาว2ดาว3ดาว4ไหม4เนี่ย
4 ดาว
จะ 5ไหมเนี่ย5 5 5
5 ดาว
5 โอ้โหจริงด้วยอันนี้ไม่รู้นะฮะอันนี้
ฮะ
ราศีกัน 5
เดาๆเอาไปดูการเงินฮะ ซื้อหวยจะถูกหรือเปล่าจะโดนกินไหมเนี่ยหรือว่าจะกินรวบ
อ้าว
ทั้งหมดเลยไม่ก็
4 ดา ว
not bad not bad นะฮะไปดูการงานครับปืด ปืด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 โอ้โห
4 ดาวเยอะ
สุขภาพเหรอครับ
เยอะ
น่าจะ5อีกนะสุขภาพปืด
4 ดาว
4
ก็ดาวเยอะมากเหมือนกัน
เยอะมาก
ราศีกันเนี่ยดวงพลิกฟื้นไปในทางที่ดีขึ้นเยอะมีตัวช่วยเข้ามาเยอะและเรื่องที่เด่นสุดของราศีกันเรื่องแรกคือเรื่องความรักเป็นราศีแห่งการสละโสดในปี 2565 นี้
กำลังจะพูดว่าท่าทางจะได้แต่งงานนะเนี่ย
นะครับคือบางคนอาจจะบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเลยความคิดเรื่องนี้ไปแล้ว
มันเลยที่ไม่ได้อยากจะมีความรักแล้วจ้ะ
คู่ก็มีหลายแบบนะครับคู่แบบเพื่อนก็มีหรือบางคนเป็นหุ้นส่วนก็มี นะครับเช่นบางคนเนี่ยไปได้โชคเรื่องนี้เรื่องของการงานมีหุ้นส่วนมี partner มีลูกค้าที่ดีเข้ามามีคนเมตตาช่วยเหลือดังนั้นเนี่ยเรื่องงานโดยเฉพาะงานที่ทำร่วมกันนะ จับมือเซ็นสัญญางานที่เป็นแบบงานประมูลที่ต้องเซ็นสัญญาอะไรเยอะเนี่ย ราศีกันจะดีแล้วก็ดีต่อเนื่องมาถึงเรื่องการเงินเพราะว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยราศีกันมันแคล้วคลาด คือเก็บเงินไม่ได้สักทีนึงชีวิตติดขัดเรื่องการเงินมากสุขภาพเนี่ยที่ได้4ดาวเนี่ยเพราะว่าจริงๆโดยพื้นฐานเนี่ยราศีกันเขาเป็นราศีที่ดูแลตัวเองดีอยู่แล้วนะครับกลุ่มราศีที่ healthy ที่สุดเนี่ยก็คือราศีกัน นะครับคือเรื่องสมุนไพรเนี่ยไว้ใจราศีกัน นะครับ
<laughs>
คือเขาเป็นคนที่เอาใจใส่ดูแลตัวเอง
ดูแลตัวเองอยู่แล้ว
โดยภาพรวมเนี่ยราศีกันก็ถือว่าเป็นราศีหนึ่งที่ชีวิตในปี
ค่ะ
2565 เนี่ยพลิกฟื้นแล้วก็กลับมาดีขึ้นมากกว่าเดิมครับ
แต่ยังไงก็ยังสู้ราศีมีนไม่ได้นะ
โอ้โห คุณวีที
มีนเอาไปเลยก็คือ
น่าจะ
ภูมิใจ
ซึ่งเป็นครั้งแรกที่แพทอะเห็นราศีอื่นดีแล้วรู้สึกดีก็ครั้งนี้แหละ เพราะถ้าราศีมีนดีแปลว่าราศีใดๆที่ทำงานกับราศีมีนก็ดีไปด้วย
อ๋อ
อาจารย์
ก็คือดีไปด้วย
อันนี้ไงนี่
เลยชื่นใจเลย
ชื่นใจเลยเรายกป้ายราศีมีนให้คุณวีทีเขาก่อน
เห็นไหม
ดีไหมคะ
นะ
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel 2020 ENTERTAINMENT นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ